Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย เว็บไซต์ ทีเด็ดแปดแปด ดอท คอม เว็บมือโปรที่เสนอเคล็ดลับชั้นดีในการเล่นฟุตบอลให้ชนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะครับกับรายการRakball Live นะครับผมวันนี้มีผลบอลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมวัน
ครับวันนี้วันที่อะไรครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ห้าครับโหวันนี้เด็ดเด็ด
ครับผม กุมภาพันธ์
มีบิ๊กแมตช์ครับบิ๊กแมตช์นี่ใส่มาเลยวันนี้
ครับผม ใส่มาใช่ไหม
<laughs> อ่ะผมวันนี้เราไปเร็วหน่อยเพราะว่าวันนี้เรามีผลบอลเมื่อคืนโหเตะกันหลายลีกมากเลยอ่านะครับผมเรามาเริ่มที่ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีกว่าครับเมื่อคืนนี้สนุกสุดมันครับ
ครับผม ครับ อ่า ครับ คู่หัวค่ำ
คู่แรกครับ หัวค่ำมันแสดวเลยครับผมมีการทำประตูถึงแปดประตูด้วยกันนะครับผมก็เป็นคู่ของอาร์เซนอลนะครับผม
อืม
เปิดบ้านนะครับผมชนะแบล็กเบิร์นไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับผมตอนนี้แบล็กเบิร์นก็เหลือสิบคนด้วยนะครับผมแต่อาร์เซนอลก็ฟอร์มแรงนะครับผมฟานเพอร์ซีครับแฮตทริกนะครับผมก็
อืม อืม อืมตัวเก่งตัวเก่งเขาอะ
ใช่และยังสามารถจ่ายให้องดียิงได้นาทีสุดท้ายอีก
คือ ยิงเจ็ดหนึ่งนี่ยิงข่มใครเปล่า
<laughs> อัดอั้นไงครับเพราะว่า
ประมาณว่าอาด้านโดนผีมาก่อน
ใช่แล้วก็แพ้แพ้มาเยอะตอนนี้ก็เลยสนองให้แฟนบอล
อืม เอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อย
ใช่เจ็ดหนึ่งนะครับผมแล้วก็คู่อื่นครับมีนอริชครับชนะโบตันไปสองประตูต่อศูนย์ครับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับผมแพ้วูฟไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับสโต๊กซิตี้ก็แพ้ซันเดอร์แลนด์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนี่ซันเดอร์แลนด์ก็ฟอร์มแรงมากตอนนี้นะครับผมแล้วก็เวสต์บรอมครับแพ้สวอนซีไปหนึ่งประตูต่อสอง
ครับ ครับ ครับผม เห็นไหมนอริชสวอนซี
อ่าเห็นไหมครับ
ชนะ
อ่าแล้วก็วีแกนนะครับเสมอเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูหนึ่งแล้วก็คู่ดึกเมื่อคืนนี้ครับแมนซิตี้ก็ชนะฟูแล่มไป สามศูนย์ นะครับตอนนี้ก็กลายเป็นแมนซิตี้ที่เป็น
ครับ อืม
จ่าฝูงอยู่นำแมนยูอยู่สามแต้ม
นำห่างผี สามแต้มแล้วครับหลังจากที่เราแบบ
อ่าแต่แข่งมากกว่าอ่ามัดหนึ่ง
รอรอผีแดงเตะคืนนี้
อ๋อคืนนี้ผีแดงก็อย่างมากก็แต้มเดียวอะครับ <laughs> อันนี้สถิติสถิติของแมนซิตี้ก็ดีนะครับผมก็ชนะในบ้านสิบสองเกมรวดเลยยังไม่แพ้ใครอ่า
อ่า ว่าจะได้สามแต้มป่ะ ครับผม อืม ก็ถือว่าโอเคครับผมมีอยู่ทีมเดียวที่ยัง
ชนะรวดเดียวไม่เสมอด้วยอ่า
ลุ่มๆดอนๆอยู่ก็คือน้องใหม่ควีนปาร์ค
อ่า
ยังไม่ชนะแม้แม้ว่าจะเปลี่ยนกุนซือแล้วเมื่อคืนควีนปาร์ครู้สึกว่าอ่าซิเซ่จะฉลองใบแดงให้กับพรีเมียร์เรียบร้อยนะครับ
ใช่ <laughs> จากยิง
จากยิงเมื่อเมื่อวันก่อนเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็
อ่าฮะ
เมื่อคืนมาลงก็โดนใบแดง
ใช่ก็ต้องปรับจูนกันนิดๆนะควีนปาร์คอ่าแต่ไงก็
อ่า ฉลองก่อน <laughs> แค่ใหม่
ฝีมือมาร์คฮิวก็น่าจะไว้ใจได้หน่อย
ครับผมอ่ะ
อ่าครับผมแล้วก็มีผลบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนนี้นะครับผมนี่ก็สนุกมากเลยครับ
อืม
ก็นะครับผลมีดังนี้ครับแอตเลติกบิลเบาครับเสมอเอสปันยอนไปสามประตูต่อสามนะครับผม
ครับ
เลบันเต้ก็เสมอกับราซิ่งนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง รีมายอร์ก้านะครับผมชนะรีเบติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
แล้วก็เคตาเฟ่ครับผมแพ้รีมาดริดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมลูกนี้รามอสเป็นคนยิงประตูชัยให้นะครับผมแล้วก็บาร์เซโลนาครับ
ครับ อืม อืม บาซ่าบาซ่า
ชนะครับผม
บูดิต
อ่าชนะวิดไป สองหนึ่ง ครับชนะเรอัลโซซิดาดไปสองต่อหนึ่ง
มือจับเหมือนกัน
ใช่ได้ประตูจากเตโยกับพัสซี่นั่นเอง
อืม
นะครับผม
อ่ะ
อ่าแล้วก็มีผลฟุตบอลบุนเดสลีกาอีกโหวันนี้ผลบอลเยอะมากบุนเดสลีกาเมื่อคืนนี้เขานัดกันมาหรือเปล่าครับโอ้โหสุด
ฟุตบอล ครับผม <laughs> รักเสมอ
ดักเสมอจริงๆครับผมเมื่อคืนนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเสมอสตุตการ์ดไปสองต่อสองครับชาเก้ศูนย์สี่ก็เสมอกับไมน์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะฮอฟเฟนไฮม์ครับเสมอเอาบวกไปสองประตูต่อสองโวบวกก็เสมอกับกัตบักศูนย์ศูนย์แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็แพ้ฮันโนเวอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ฮัมบูร์กเสมอกับบาเยิร์นหนึ่งหนึ่งอ่ามีแพ้ชนะแค่คู่เดียวเอง
เออ ครับ อืม ครับผม อืม
เอ่อบุนเดสลีกาก็ยังเป็นเอ่อทางด้านของดอร์ทมุนด์ที่ยังเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้บาเยิร์นตกลงมาแล้ว
อืม ครับผม อ่ะต่อที่
แล้วก็มีอีกคู่นึงครับ
แอฟริกัน
แอฟริกันเนชั่นครับก็คือมีสองคู่ครับผมมีแซมเบียครับผมก็ชนะซูคานไป
ครับผม
สามศูนย์ นะครับผมแล้วก็ไอวอรี่โคสต์นี่เต็งแชมป์แชมป์เก่าด้วยก็ชนะกินีไป
อืม อืม
สามศูนย์ ก็ผ่านเข้ารอบไปทั้งคู่เลย
อืม ก๊อปปี้สกอร์กันมา
อ่าใช่หาผ่านเข้ารอบไปอ่าครับผมอ่า
อ่า รู้สึกว่าดอกบาจะยิงได้เลยนะ
แน่
อ่าดอกบายิงเบิ้ล
แน่นอนตอนนี้ไอวอรี่โคสต์นี่ฟอร์มแรง
ฟอร์มแรงครับ
ฟอร์มฟอร์มแชมป์ฟอร์มแชมป์อ่าคุณต้นครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ยครับ
อ่า เนี่ยเด็กเด็กสิงห์บลูอยู่ไหนก็เก่งครับ
<laughs> มีข่าวอะไรครับคุณต้น
ครับมาดูที่ข่าวไทยบ้างครับเป็นข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลไทยอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เมื่อวานเพิ่งทราบไป
หลังโค้ชเหม่งเสียชีวิต
ใช่
ล่าสุดครับโค้ชก๊อฟครับพงพันธ์นายพงพันธ์วงสุวรรณนะครับ อดีตกุนซือทั้งอาร์มี่ทั้งบุรีรัมย์ ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
เมื่อวาน
ด้วยอาการ ปอดติดเชื้อครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาก่อน
หรือสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ใช่
ครับผม
อ่า
โดย โค้ชก๊อฟเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเป็นเวลานานแล้วนะครับ
อ่า
ก็ล่าสุดก็สิ้นลมไป
เพราะว่าหลังๆท่านแกอาจเป็นจะไปพัก
อ๋อการการเสียชีวิตนี้เกิดขึ้นก่อนที่เกมโตโยต้าลีกครับจะ
ทางครอบครัวเขาเปิดเผยว่าจะมี พิธีรดน้ำศพที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารในวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับ
อืมนี่ว่า
ครับผม
เวลา สิบหกนาฬิกา
จะ ขอพระราชทาน
เออเห็นว่าจะขอพระราชทาน
คุณส
น้ำศพ
อ่าฮะ
น้ำศพด้วยครับผม
ครับผมทางทีมงาน
เพราะว่า
Rakball แล้วก็เว็บไซต์ Rakball ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับผมเป็นเรื่องเศร้าที่ติดต่อกันสองครั้งแหละ
ใช่เพราะผมว่าโค้ชก๊อกโค้ชก๊อกนี่ถือว่าเป็นคนเก่งตั้งแต่อยู่สมัยเอ่อ
ติดกันเลย ครับผม
ที โอ ทีแล้วก็ปลูกปั้นสุชารุนุ่มขึ้นมานี่
ครับผม อืม ใช่ครับอ่ะไปดูผลฟุตบอล
โตโยต้า
โตโตโตโยต้าลีกครับหน่อยครับ
อ่าฮะโตโยต้าครับเมื่อคืน
ครับผมเมื่อวานก็ บุรีรัมย์ พี เอ นะครับรองแชมป์เก่า
สมหวังเลย เออ
เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็
เจอกับแชมป์เก่า
ครับผมเจอกับการท่าเรือแชมป์เก่าครับ ก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคในนาทีที่ยี่สิบสองครับจากลูกฟรีคิก
ผมไม่ได้ดู
ยิงสวยมาก
ช่วงตัดยืนเคารพธงชาติพอดีบอลเข้าแต่ได้เข้าแล้ว
ครับน่า ครับผม
ตัดเข้าสวยงามมาก
ส่วน ส่วนลูกที่สองครับได้จากบีทังครับตัวสำรองเปลี่ยนสุชาวนุ่นุ่มออกในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะ
อืม
อืมลูกโตกลับ
แล้ว ครับลูกตัวกลับ
ประตูออกไป
ประตูออกมาหวังวงทำประตูครับ
เออ
แต่ว่าโดน
จะวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปเฝ้าเสาไม่ทัน
ครับ
โดน
ยิงระยะกว่าครึ่งสนามครับเข้าไป
แต่ลูกยิงเขาลูกยิงปั่นไซส์นะเห็นไหมภาพช้า
คือสนามนี้ดูดูจากเมื่อคืนนี้มุมเลยนะ
ครับผมก็คือ
ไม่ใช่กลางประตูแล้วไซด์เข้ามาเนี่ย
ไซส์เขาปั่นไซส์โค้งโอ้โห
ครับ สวยมากสวยมาก
สวยเลย
บุรีรัมย์ก็ได้สามแชมป์ไปในฤดูกาลนี้
ครับ ทริปเปิลแชมป์สมหวังครับ
ครับ
ครับ
หลังได้แชมป์นะครับ นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ พีเอก็
ครับ
ยกแชมป์ให้กับโค้ชก๊อกไป
อ๋อ
ในฐานะที่เคยร่วมงานกันใน
อุทิศ
ฤดูกาล สองพันสิบ คือสร้างทีมมาด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับก็ยก
ครับผม อืม ก็อุทิศแชมป์นี้ให้ด้วยอ่า
อะไร ครับผม
ก็นี่หลังจบเกมได้มีพี่พี่พี่พีมอบถ้วยและรางวัลต่างๆนะครับประจำศึกโตโยต้าลีกครับสองพันสิบเอ็ดนะครับ โดยทีมแชมป์นะครับบุรีรัมย์ พี เอ ได้รับรางวัล เงินไปห้าล้านบาทจากการเป็นแชมป์นะครับ
อืม
ส่วนเจ้าจักรพันธ์แก้วพรหมหรือว่าเจ้าโน้ตนะครับกองกลางตัวเก่งของบุรีรัมย์เมื่อวานก็เล่นได้ดีนะ
อืม เก่งเก่ง เก่งเก่ง
ตัด ตัดคู่แข่งเชื่อมต่อเกม
อืม
มีมีส่วนร่วมกับเกมเยอะทีเดียวนะครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองนะครับพร้อมกับรับรถยนต์โตโยต้าคัมรี่ไฮบริดนะครับ มูลค่า ล้านเจ็ด
โอ้โหหนึ่งล้านเจ็ดแสน
ก็ไปขับเล่นสบายๆนะครับ ขณะที่รองแชมป์นะครับ การท่าเรือนะครับได้รับเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ ขณะที่ทีมแฟร์เพย์ตกเป็นของกิเลนผยองนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับครับผมรับโดยได้รับรางวัลรถกระบะโตโยต้า
อ๋อ
ไฮลักซ์วีโก้แชมป์รุ่น double cab นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่านอกจากนี้นะครับขณะที่รางวัล ก็ยังมีมอบรางวัลสาม สามรางวัลพิเศษด้วยก็คือ
อ่าครับผม
ครับผม เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ โดยดาวซัลโวนะครับของโตโยต้าลีครับตกเป็นของวสันต์นาทสันนะครับ
อ๋อเชียงราย
ครับผมกองหน้าจากเชียงรายนะครับที่ยิงไปแปดประตู
เก่งมาก
ก็ได้รับรถยนต์จากยามาฮ่ามีโอไป
อืม
และผู้ประทำทำประตูเร็วที่สุดเป็นของรณชัยรังสิโยนะครับกองหน้าของ
อืม
บี อี ซี เทโรศาสนานะครับก็รับยามาฮ่ามีโอไปหนึ่งคันนะครับ
อืมอืม
และดาวรุ่งประจำทัวร์นาเมนต์นี้ก็ตกเป็นของวีรวุฒิกายเหยี่ยมนะครับ
อืม
เป็นผู้เล่นจากเมืองทองยูไนเต็ดก็รับจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอไปหนึ่งคัน
อืม
อ่า กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์โตโยต้าลีกครับเมื่อวานนี้ครับผม
อืมครับ
อ่ะไปที่ โปรแกรมคืนนี้เลยดีกว่าครับ
โปรแกรมคืนนี้ของฟุตบอลอ่าใช่ว่าคืนนี้มีฟุตบอลเด็ดๆเยอะแยะมากมายโปรแกรมคืนนี้มีอะไรบ้างครับ
เพื่อไม่เสียเวลาครับผม แน่นอนเลยครับเด็ดแน่นอนเลยครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับพลาดไม่ได้ทั้งปวงนะครับแต่คู่หัวค่ำก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นนิวคาสเซิลนะครับ เจอกับแอสตันวิลล่าก็แอสตันนิวคาสเซิลเกมนี้ก็จะไม่มีโยฮันกาบายนะครับเป็นถูกแบนนะครับสามนัดนัดนี้เป็นนัดที่สอง ก็ ดูฟอร์มแล้วไม่เสมอก็ชนะกันไม่ขาดนะครับก็ให้ราศีเจ้าบ้านดีกว่านิดนึง
เสมอ
ครับผมให้ให้เจ้าบ้าน ดูดีนึง มาดูที่ห้าทุ่มเลยครับคู่บิ๊กแมตช์เลย
อืม
สิงห์บลูซีนะครับจะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับต้อนรับการบุกมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับสองนะครับที่กำลังไล่จี้อันดับหนึ่งก็คือศึกทีมร่วมเมืองเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
อืม อ่า
เกมนี้นะครับสิงห์บลูก็หลังรู้สึกว่ายวบหน่อยไม่มีทั้งจอห์นเทอร์รี่แอชลีโคติดโทษแบนหนึ่งนัดหลังจากที่โดนใบเหลืองได้ออกจากเกมที่แล้ว
อืม
อืมเกมนี้ก็ไม่มีแอชลีโคต้องลุ้นว่าเกลลี่เคฮิลจะได้ยืนกลับมายืนเฝ้าหลังบ้านหรือไม่
ผมผมว่า ผมว่าน่าจะได้ลงแล้วนะนัดนี้
อ่าเกลลี่เคฮิลถ้าไม่เอาลงผมก็ไม่รู้จะพูดไงว่า
มั่นใจ น่าจะได้ลงแล้วล่ะนัดนี้
เออ ถ้าถ้าไม่มีเกลลี่เคฮิลเปาโลเฟเรราก็คงได้กลับมาอืม
แต่ก็ว่าทางทางด้านอาชิโกนี่ก็จะเอาเออเด็ก
ก็
อ่าแบ็กซ้าย
อ่า ครับผม
อ่าลงแทนนะฮะแล้วก็ไม่มีทางด้านมาเออเมเนเลสอีกที่ยังเจ็บ
เออ ลามิเลสก็เจ็บ
เออลามิเลสไม่ใช่เมเนเลสก็
อืมจอห์นโอ ลามิเลสนะครับแล้วก็จอห์นโอเมมิเกล
อ่า
แล้วก
อืม็
นอกนั้นก็สามารถกลับมารับใช้ตัวสกัดได้หมด
เอสเตียงวันนี้เอสเตียงน่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ
ไอเชียงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับแฟรงค์ลัมพาร์ดอ่าถ้ามีผิดพลาดนะครับส่วนกองหน้าก็แน่นอนครับสายประสานงานนะครับมาต้าตอเรสแล้วก็
อ่า
สเตอร์ดิต
อืมไม่ไม่มีทันด้าแล้วนะวันนี้
อืม <laughs> ไม่มีครับ
<laughs> ทันด้าอย่าลงนะ
<laughs> มาดูทางฝั่งผีแดงดีกว่าผีแดงเขาก็ได้ตัวหลักๆกลับมาเพียบเลยนะครับ
อ่า โอ้โหผีแดงนี่ เหมือนกลับมาถูกเวลามากเขา
ทอมเคเวลี่แอชลียัง ดูนี่
ดูนี่
ที่นัดก่อนไม่ได้ลง
อืม
แล้วก็นัดนี้นานี่ก็กลับมาอีกเหมือนกับว่าเขานัดมาเพื่อจะมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
ผมว่านานนี่กลับมาไม่กลัวไม่เป็นไรครับ
แอชลียังก็มา
<laughs> แต่แอตตี้ยังเนี่ยน่ากลัวกว่า
เออ อ่านั่นแหละเพราะว่าต้องรอลุ้นนะครับว่าเซอร์จะส่งใครนะครับลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงคนแรกก่อนเพราะว่า
อืม
กองหน้ามีให้เรียกใช้งานตั้งแต่เวลแบ็กชิชาริโตดีเบภาเบอร์ตอฟลูนี่ก็กลับมาแล้วอ่าลูนี่อาจจะลงเป็นตัวต่ำหน่อยห้อยต่ำอ่าก็ให้เป็นตัวเป้าอาจจะเป็น
อืม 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 ถือว่า
นะน่ากลัวครับผม
น่ากลัวเต็มสูบถือว่าแมนยูเต็มสูบเชลซีได้เปรียบตรงที่ว่าเล่นในบ้าน
อ่า
สถิติก็คือแมนยูไม่ชนะเชลซีในบ้านนานแล้ว
ครับผมแต่ก็
แต่ก็
ปีนี้ไม่ได้เรื่องครับ
เชลซี
<laughs> สิงห์บลูฟอร์มไม่มัน
แต่เราก็ ต้องรอลุ้นอ่าตอนเลสยิงแมนยูครั้งสุดท้ายอาจจะกลับมายิงอีกหรือเปล่า
ต้องรอลุ้นครับแต่ อ่า เออ
อ่าก็ต้องรอดูกันไป
อาจจะยิงแมตช์นี้แล้วฟอร์มเทพกลับมาอ่าเกิดขึ้นได้เออ
อ่านะ แบบเหมือนอุกกาบาตลงตุ้มฟอร์มพลิกผันขึ้นมาอะไรอย่างนี้
<laughs> เออนั่นแหละผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับพรุ่งนี้เราคงได้รับข่าวดีนะครับแฟนสิงห์บลู
อ่าใช่ผมแบบไม่ได้ยิ้ม
<laughs> อ่ะ ข้ามไปอย่าคุยมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอาย
อ่า
ไปที่โปรแกรมกันโชซีนาอิตาลีครับคืนนี้ก็โรม่าอินเตอร์มิลานนะครับที่เลื่อนมาจากเมื่อเมื่อวันเสาร์เกมเมื่อวันเสาร์ครับก็เวลาสามทุ่มนะครับเอซีมิลานเจอกับนาโปลีนะครับแล้วก็ฟิออเรนติน่าเจอกับอูดิเนเซ่นะครับยูเวนตุสเจอกับเซนานะครับเคียโวเจอกับปาม่านะครับเจนัวพบกับลาซิโอนะครับโนวาร่าเจอกับกายาลีเลเซ่เจอกับโนโบลัญญานะครับและโบปาเลโมพบกับอาตาลันตานะครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีเตะกันสองคู่สองสนามนะครับวันนี้นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับไฟบวกเจอกับเบเมนนะครับแล้วก็ไกเซอร์ซาลาเทนพบโคโลนในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปที่ลาลีกาสเปนนะครับก็มีเตะกันสี่คู่สี่สนามครับ
<laughs> อ่า
คู่หัวค่ำเลยครับสิบแปดนาฬิกานะครับสปอร์ติ้งกีคอนเจอกับโอซาซูน่านะครับแล้วก็คู่เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเซบีย่าเจอกับบียาเรอัลนะครับแล้วก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับดิวซาราโกซาเจอกับ บาเยกาโน่นะครับแล้วก็ตีสามครึ่งนะครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับบาเลนเซียบิ๊กแมตช์อยู่คู่นี้นะครับอ่าแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโซโซเจอกับลิวนะครับมาร์เซยโอลิมปิกพบกับโอลิมปิกลียงนะครับ
อืม โอ้ยนี่บิ๊กแมตช์เลย
อ่าแล้วก็กองเจอกับโอเซนะครับแล้วก็มาดูโปรแกรม แอฟริกันเนชั่นครับสองพันสิบสองหน่อยนะครับก็มีเตะกันสองคู่นะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับกาบอนเจอกับมาลีนะครับแล้วก็
กาบอง กาบองกับมาลีอ่า
กาหน้าเจอกับตูนิเซีย
ตูนิเซีย
ครับผมก็พรุ่งนี้เราจะคาบผลบอลมารายงานผลให้ทราบกันนะครับพร้อมกับข่าวๆที่เกิดขึ้น
อ่า
วันนี้
วันนี้เราหมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ
ลาก่อน
รักบอล
ไลฟ์สวัสดี
Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump. You really